ใจเย็นๆสิครับคุณพ่อแค่ลูกสาวไม่ล็อกห้องก็ต้องเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอทีหลังก็เคาะประตูก่อนสิจะได้รู้ตัวไม่ใช่เปิดประตูเข้ามาแบบมั่วๆมือพ่อมันจับอะไรก็ต้องขอยกมือกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันนี้เราก็กลับมาเจอกับสาวหน้าคมโตเหมือนเคยเห็นแล้วไม่อยากเออละเหยครับไปหยิบทิชชู่แป๊บเรื่องนี้ลูกสาวมันแซบครับฉากวบๆแวบๆเนี่ยแทบจะไม่มีโผล่มาแต่ละทีครับโอ้โหเต็มสองตาครับณสถานที่บ้านหลังนึงเราก็เห็นครอบครัวหนึ่งครับกำลังทำหน้าเคร่งเครียดซึ่งคนซ้ายมือนี่คือพ่อเลี้ยงนะครับส่วนคนขวาก็คือนางเอกเป็นลูกสาวของแม่ลูกแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่ลูกติดกำลังเรียนม.ปลายกำลังมองพ่อเลี้ยงครับด้วยสายตาเคร่งเครียดสาเหตุที่เครียดนะครับเพราะว่าพ่อมันเนี่ยเหมือนจะติดการพนันพ่อเลี้ยงก็บอกอ่าลองวงคู่นี้แล้วกันวันนี้มันต้องมาแน่ๆวงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ได้มองลูกถามว่ามองทำไมแกข้างนี้พ่อว่ามันมาแน่ๆนะแล้วเดี๋ยวจะออกไปหางานทำแล้วพอพูดเสร็จเท่านั้นนะครับพ่อมันก็บอกเฮ้ยทำไมกันสายตาแบบนั้นมันหมายความว่าไงแม่มันก็บอกใจเย็นๆสิคะนั่นมันลูกคุณนะฉันว่าเขาแค่เครียดนะตามภาษาวัยรุ่นปล่อยเขาไปเถอะนายก็แบบโอ้แม่จะยอมอะไรเขานักหนาหนูไปเรียนดีกว่าแล้วก็ได้ลุกออกไปเลยฮะโดยที่ไม่หวัดดีพ่อเลี้ยงและ